อ๋อ200มีใครอยากต่อยอดไหมคะ
โอ้ยขอบคุณ
ยอดผ้าป่าช่วงนี้ ใช่ค่ะ หุ้นตกมาหลายวัน อะไรนะจ๊ะ ฮะ ฮะ วัดอะไร อ๋อ อรดีวรวิหารค่ะ โอ้ย
มีด้วยเหรอเนี่ย
นี่จะต้องไปซื้อซี่มาได้กี่กากับกี่กา ขอบคุณค่ะโอ้ขอบคุณมากๆค่ะพี่ ได้เลยขอบคุณค่ะ โอ้ได้ได้หนูถ่ายให้ไหมคะ มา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 
มามา
โอ้พิเศษเลยนะคะพิเศษหนึ่ง
อะไรอ่ะ
หน้าม่วงเชียว
ขอไฟขาวได้ไหมฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนึ่ง เออ
เออมาแล้วไงเนี่ย เอา
ไม่ แล้วพอไฟขาวปุ๊บเราขาวแต่พี่เขาไม่ได้อ่ะเถอะ
ขยับนิดนึงนะพี่นะ
ขอบคุณมากๆนะคะส่งกำลังใจมากๆเลยค่ะพี่ขอบคุณค่ะเอาเมื่อไหร่จะกินสักที เลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่มองเห็นความพยายามและความตั้งใจของน้องๆด้วยนะคะเสียงปรบมือกับทีมงานแดนเซอร์สาวสวยในช่วงนี้ขออนุญาตแนะนำตัวกันไปด้วยแล้วก็นะคะโอเค ได้ นะคะ แหมเหมือนไม่เคยเจอ
น่ากลัวมากเลยแก๊งนี้เนี่ยกับเรื่องเหล้าเบียร์เนี่ย
อย่าจ้างเด้อ
โอ้พี่หิวน้ำไม่บอกผมจะไปเอาให้
แม่นมูเจ้าถือเลขมูเจ้าก็อย่าจ้างเด้อขอยาน มันเป็นตะเปลืองมิกเซอร์แท้
โอ้ยเนาะ
ก็เฮ็ดคือจังหัวหน้าบ่เลี้ยงหลาย ใส่หล่ะพิมพ์มาเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ว่าไงคะ ค่ะ ได้จ้าได้จ้า เออ
หมดหรือยังนะ
เอามันสิฮอดนักดนตรีป่ะล่ะ
นักดนตรีได้กินแต่มือกลองผมมา
คือสิขามไปหอมือกองไอเบ้ได้กินก่อน
โอ้ยกินเบียร์เป็นตาแสบปานี่
โอ้ย
คนที่ดื่มเบียร์เก่งขนาดนี้ก็เพราะคนนั้น
มัน เอาเข่าไปไหนเลย
โอ้
ไม่เป็นไร มัน power แล้วเท่าไหร่อ่ะพี่ หมดแก้วปัชชน
โอ้ตัวแทน อุ้ยมีของฝากให้ ลอดช่อง มันนับเขาดาวน์ไหมพี่
นึกว่าจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ใช่สมุทรสาครอ้าวใครกินเบียร์แล้วไม่ต้องกินลอดช่องนะจ๊ะ อ้าวแล้วแต่นะแล้วแต่นะนี่ลอดช่องวัดเจดนะจ๊ะ ซื้อเขาซื้อยางเนาะโอ้ยเนาะขอบคุณค่ะ
เอาเหมือนพี่
ไม่ ข้างในมีลอดช่องจริงไหม มีจริงๆขอบคุณมากๆที่มาหากันนะคะมาเจอกันด้วยแล้วก็ของฝากมาให้ด้วยนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ด้วยค่ะพี่ๆเสียงปรบมือกับทีมงานแดนเซอร์สาวสวยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงไปก่อนลงไปก่อนเลย เอาลอดช่องลงไปด้วยโอเค
เป็นลอดช่องจริงหรือเปล่าเนี่ยเปิดดูก่อนไหม
ลอดช่องจริง เป็น ผู้หญิงที่แข็งแรงได้ค่ะ ผ่านมาในช่วงแรกกับพวกเราอรดีแบนด์นะคะ ก็เห็นทุกคนมีความสุขแบบนี้ผมก็ดีใจแล้วก็คิดถึงไมค์คิดถึง เสียงดนตรีมากๆปกติแล้วนี่หยุดไม่เกิน2 วันถ้าวันที่ 3นี่เริ่มอยากจะทำงานแล้ว
ครับ อันนี้ถือว่านานมากนะ
นานนานนานใช่8
สำหรับพวกเรา
วันเหมือนกับ8 เดือนเลยค่ะ ถึงมากเลย หมดแก้ว
โอ้ทำไมแก๊งนี้กินเบียร์น่ากลัวจังเลย
แก๊งไหน
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยแต่ว่าเมื่อกี้นักดนตรีกับนักร้องยังไม่ได้กินนะเนี่ย
วันนี้มีบริการเยอะมากค่ะพี่ที่บูธตรงนั้นนะคะไม่ต้องห่วงค่ะวันนี้ จนวินาทีสุดท้ายกับพวกเรานะคะกับอรดีแบนด์นะคะฝากผลงานจากรายการ Song Rider ทางช่อง Workpoint 23 ผลงานเพลงนี้แทนคำขอบคุณ มอบให้กับทุกคนที่มาหาเราในค่ำคืนนี้นะคะ